สวัสดีตอนเย็นค่ะ สวัสดีตอนค่ำตอนมืดตอนเย็นตอนเที่ยงตอนเช้า สวัสดีทุกคนค่ะเพื่อนวันนี้โอ้โหรู้สึกว่าแบบ ก็ก็อยู่บ้านไม่ได้ออกไปไหนยังไม่ได้ออกไปไหนเลยค่ะ แต่เฟรดออกไปแล้วตั้งแต่เฟรดออกไปตอนเที่ยง เราก็อยู่ว่าตอนเย็นว่าจะลงไป กับเพื่อนสักหน่อยค่อยดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ก็มาคุยกับเพื่อนๆก่อนเดี๋ยวค่อยออกไปข้างนอกนะ เดี๋ยวค่อยคุยกันก่อน เพราะว่าวันนี้ก็รู้สึกว่า อยู่บ้าน อยู่ในห้องนี่แหละ อยู่คนเดียว มาพูดคุยทักทายกันนอกครีเอเตอร์เราต้องสู้ค่ะ โพสต์ทุกวันตอนนี้ก็ทำคลิป คลิปที่สามแล้วเราก็คลิปที่สามนี้เราก็ พูดคุยทักทายตอนเย็นว่ากินข้าวกับอะไรดี วันนี้ก็แบบเอาลูกชิ้นมา ที่ซื้อวันนั้นก็มาทอดอบใส่เครื่อง ใส่เครื่องนั่นแหละ อบทอดลูกชิ้นค่ะ ก็ครีเอเตอร์ก็บางคนเขาก็พูดบอกว่า เขาก็น้อยใจเหมือนกันบางคนอ่ะ ช่องใหญ่เหมือนกันนะเขาก็บอกว่าการมีส่วนร่วมลดลงเหมือนกัน เขาก็มาคอมเมนต์เขาบอกว่าเราต้องสู้ไปด้วยกันใช่เราก็ต้องให้กำลังใจกันเนาะ เราต้องให้กำลังใจกันนะทุกคนเราแบบความรู้สึกว่าวันนี้แบบ อืดๆอื่นๆยังไงก็ไม่รู้ความรู้สึกนะ แต่ก็มาส่งกำลังใจให้เพื่อนเหมือนกัน เราพยายามไปทักทายมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนทักทายพูดคุย ไปเยี่ยมเพื่อนสม่ำเสมอ และโพสต์โพสต์ให้เยอะที่สุดยิ่งดี เราก็โพสต์แล้วก็ลงสตอรี่ด้วยนะ แต่เราต้องพยายามตรวจหลังบ้านด้วยนะ เดี๋ยวติดลำโพงแดงลำโพงขาวลำโพงขาวมันจะอยู่ที่สตอรี่เราก็พยายามลบออกอะ่ะ ให้มันขาวสะอาดที่สุด เพราะว่าเหรียญเราจะได้วิ่ง ตอนนี้เหรียญก็วิ่งเหมือนกันค่ะวิ่งตลอดอยู่ แต่ว่า ค่าการมีส่วนร่วมมันลดลงอะ่ะ แล้วแต่แต่ว่ามีเพื่อนเพิ่มอะ่ะ เขาพูดเลยว่าเพื่อนเพิ่มตลอดเลยไม่รู้เป็นไรเพื่อนใหม่ ๆ มาเต็มเลยมาจากไหนก็ไม่รู้ ความรู้สึกว่ามากับช่องใหญ่หรือเปล่าช่องใหญ่เข้ามาคอมเมนต์เราแล้วแล้วเพื่อน เขาก็ตามมาตามมา เราก็แบบ ก็มาพูดคุยทักทายกับเพื่อนว่า เออเราเพื่อนเพื่อน เพื่อนเข้ามาเยอะแบบนี้เราก็ดีใจนะ เพราะว่ามันมีส่วนที่ การมีส่วนร่วมมันก็เพิ่มขึ้นหรือว่า แต่เราอยากรู้ว่าการมีส่วนร่วมลดลงช่วง ขึ้นประมวลผลหรือเปล่า หรือยังไงก็ไม่รู้เพื่อนช่วยตอบหน่อยเพราะว่า ช่วงที่เขาแบบ คนที่มีรายได้เขาลงเกี่ยวกับการขึ้นการชำระอะไรอย่างนี้ช่วงนี้ ก็เลยแบบการมีส่วนร่วมก็ลดลง แล้วเขาก็ค่อยประมวลผมผลดูเราอีกทีหนึ่งเราก็ โพสต์เอาหน้าเราไว้ก่อน เอาหน้าเราพูดทุกวันไว้ก่อน เอ ไอ จะได้จำเราได้จะได้นำส่งเนาะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคุยกันใหม่